ครับสวัสดีครับ ก็ผมน้องสุกนกเขาใหญ่เมืองแพร่ เข้าแล้วครับว่านกมาใส่ เอาขึ้นแล้วครับ พุด ขึ้นเลยพุด ขึ้นแล้วพัด เสียงเพลง <laughs> โอ้ได้คลิปบ่ได้หรอก เอา มาลุ้นมาติดตามมันครับคอนแรง ตั้งชื่อให้ แล้วพันบ่หมันสิได้เปลี่ยนชื่อให้ใหม่อยู่ <laughs> เอาลองเบิ่ง สิได้เปลี่ยนชื่ออีหลีล่ะคือ ลองเบิ่งกันนะ นั่น เรียกล่ะ นี่แหละอ๋อโยน เอามาลุ้นมาติดตามไปนะกันครับอาจารย์มื้อนี้ จะแต้มได้บ่ อ่ะลุ้นมั้งครับ นำละ ตัวเมียอยู่ไกลแต่กี่คืออยู่ เอาเบิ่ง ดึงเอา นั่นแล้ว เออเอาเอาเบิ่ง มันยังห่วงตัวเมียอยู่ครับเอาเอาเอายับไปแล้วยับไปแล้ว ยับไปแล้ว เอาเบิ่ง เออ นั่นแล้ว นั่นแล้ว เอาเบิ่ง นั่นแล้วโอ้ย เฮ้ย มันเป็นหยังมาขึ้น เอาดึงเอา นั่นแหละ เป็นจังไดมันยังงงตัวเมียอยู่ เราอีกละ บ่มักซื้อยอดรักสิเปลี่ยนให้ไม่ดอก <laughs> เอาเออเออนั่นแล้วนั่นแล้วยับเข้าไปแล้ว นั่นแล้ว นั่นแล้ว เฮ้ย นั่นแล้ว เออ เอา ข้านเข้าไป ข้านเข้าไป ข้านลงไปยังข้างล่าง อ๋อโดดขึ้นมาเป็นยัง โดดขึ้น โดดขึ้น นั่นแล้ว เออ นั่นแล้ว เลาะไปยังทางบุญบาท เอ้าตัวเมียจะนอบานนี่ อ๋อตัวเมียย่างน้ำตัวผัว ปุ่นข้านเลาะไปน้ำกันละบาด อ๋อ ข้านไปหากันแล้ว นกดินผมก็ลงอยู่แล้วครับลุงโลดผมก็ลง ทั้งสี่ เอาลงก็ลงมาฝึกครับลุงโลดก็ยังบ่ทันได้ถือว่าเป็นนกเก่งเอ้าไปซะละบาด อ๋อยังอยู่ตัวหนึ่ง ตัวใดหน่อยยับไป มันไปใส่ มันไปนำกันเบิดหรอ อืม นั่นแล้ว มันอยู่ใส่ โอ้นั่นโอ้นั่นอยู่ทางลุมอยู่ทางลุม ติงลบแลบลบแลบอยู่ทางลุมน่ะ อยู่ใต้พะเนียดนะครับ นั่นคู่อยู่ เอาเบิ้ง อ๋อลงหานกดินซะเนาะ เออเรียบร้อยโอ้ยมันมีงานหนึ่งอยู่ข้างทั้งนั้น เหยียบบ่ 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 มันมีงานหนึ่งครับอยู่ลับๆกันครับ บ่อยู่ไกลพะเนียดปานใดดอก โดดมาอีกพอดีละบาน อยู่คนละงาอยู่ครับมันมีงาลับๆอยู่ทั้งบุญ เอาเบิ่ง เอาเข้ามาโดดใส่ โดดโดด โดดไหม กลมซ่องกลมซ่องแล้วน่ะ เลี้ยงแล้ว โดด โดดกลมซองแล้ว โดด หมาก็มาทางหลัง มาหยัง ไป อย่าเล่งคักหลายมันสิตื่น นั่นโดด โดดห่วย นั่นแล้วเอ้า แม่นอยู่เวน เอ้า แม่นอยู่คือบลัน เอ้า คือเป็นแนวนั้นพะเนี่ย อุ้ย ห่วย มันคือเป็นจังซั่น เฮ็ดไว้เลิกโพดบ่ อุ้ย ห่วย เอ้า หาพะเนี่ยผมคือเป็นจังซั่นเหยียบค้อนคักปะเนี่ย เออนั่นแล้ว โอ้ย โอ้ เฮ็ดลั่นยาก เฮ็ดนั่นนั่นลั่นก็ยากบ่แม่นแนวตัวนี้ โอ้ยวานสิบ่ได้ตัว โอ้ย พะเนียดก็ได้ โอ้มันอยู่ไกล พูด เอา เดี๋ยวตัวมันบานนี่ มาแล้ว ได้ทายซื้อให้แล้วล่ะคือยอดรักบ่เอา บ่มัก เอาครับก็เรียบร้อยครับ มันต้องทายซื้อให้มันละคะแนน พูด ทายซื้อตั้งซื้อให้ยอดรักบ่มันมือนั่น ทายซื้อให้ไหม เอาเอาบักหยังดี พี่น้องว่า คอมเมนต์มาเบิ่งกันนะ ผมสิบ่ทันตั้งซื้อให้มันมื้อนี้ นี่ผมเอา เอาเจ้า ลุงโลดลงนี่ครับ นี่ นี่เดี๋ยวสิเอาลุงโลดเข้ากล้องก่อน พูนผมเอานกพะเนียดขึ้นพูน พูน เอา เอาลุงโลดเข้ากล้องก่อนครับ เดี๋ยวสิมีแนวมาเฮ็ดเพิ่น สิมีหมามีแมวมาเอามามันยาก อ่ะ เก็บลุงโลดก่อนครับ มาเขาก็หมดละ นั่น ลุงโลดนี่เป็นน้อง เอาเป็นน้องข้าวต้มมัด เอา จังสีไม่เดี๋ยวเก็บขึ้นไปพร้อมรถ <laughs> เอาเดี๋ยวตัด เอา เก็บขึ้นข้าวเดียวบุโดน ขึ้นมันบ่ได้ เอ้า ขึ้นมาทางนี้ โอ้ หลงสูตรล่ะ <laughs> เอ้า มาล่ะ โอ้ว่ามันสิบ่ได้โต ว่านพะเนียดสิบ่เฮ็ดเวียก มัน ผมปรับ แต่แต่มันลั่น ไว้ๆพุ่นล่ะแล้วผมมาปรับใหม่ ผมเจาะหูใหม่ สร้างประเทศมาให้มันดีแล้วล่ะแต่ว่าผมจะ มันส่งจากลื่นนะ <laughs> อยากอยากลื่นคู่ <laughs> เพิ่นว่า <laughs> มันอยากหัวล้านลื่นคู่เพิ่นว่าหัวบ่ล้านเนาะมันอยากลื่น <laughs> มันอยากลื่น คันสร้างประเทศมาให้แล้วเป็นหยังคือบ่เฮ็ดคือบ่เอาน้ำสร้างมนุษย์ มันอยากลื่น <laughs> มันอยากลื่นสร้างเอ พะเนียดสร้างเอเฮ็ดมาให้ดีแล้วไปปรับมันเบิ่น ไปเฮ็ดให้มันสินานลั่นนะ <laughs> สิได้สิได้ปรับใส่เอาใส่หูเก่าละละสร้างเอเอ้ย <laughs> บ่ลื่นดอก <laughs> เศร้าลื่นล่ะมันสิบ่ได้โต <laughs> อันประโยชน์อยู่ในมนุษย์เอา เอาเข้ากล้องเรียบร้อย ไป แปลวโต นกต่อ ที่อาจารย์ที่ละใส่ฝากมาให้ <laughs> ไว้ตั้งชื่อเป็นยอดรัก บ่ บ่ได้โตมือมือมือเปลี่ยนชื่อ มือนี้ว่าสิเปลี่ยนว่าสิ ว่าสิตั้งชื่อใหม่ถ้าติดอยู่ เออเอาเพิ่นบ่อยากได้ชื่อนั่นเอาชื่อใหม่ ชื่อใหม่ก็ชื่อใหม่มา บ่ยากดอกตั้งชื่อบ่คือตั้งลงสีดอก <laughs> ฮะ นั่น เอามันแดดแดด เอา ไว้ไกลๆ มันเป็นจังได นก นกปลามีขัดอยู่ควมหนึ่งอยู่ครับ เสียงหน่อยห้องห้อง เป็นแต้ม ในการ เป็นยังไง ได้การบ่ นั่น โอ้สบไง บ่ขันง่ายดอกนกแนว <laughs> จักหยังเป็นหยังได้บานเดียว หุบตัวบาน ไล่อันถือได้บาน <laughs> อ่ะมันยาก ตัดภาพไปรถพุ่นละครับ <laughs> มันหลายมันหลายอันถือเดี๋ยวตัดภาพไปรถพุ่นครับ เอาหอดรถแล้วครับ ปลดเอาตัวมาเบิ่งซะก่อน เป็นจังใด เบิ่งหน้าเบิ่งตามันกันนะ คือจังสิคัดคัดหูบัดหนึ่ง ห่วย นกตัวนี้คือ มันหลักๆอู้พื้นจะได้มาโหดมาเหลือได้ พื้นแหล่ๆ พื้นเหลืองๆเอ้า อู้วะ น้องอาจารย์ที่ใส่ <laughs> บ่ทันตั้งชื่อดอกตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อมือนั่นตั้งชื่อให้แล้ว บ่ติด <laughs> บ่มักชื่อเอ้าตั้งใหม่ครับตั้งชื่อ บ่ยากดอกตั้งชื่อ <laughs> เนาะ ตั้งใหม่ตัวเพิ่นบ่มักตั้งชื่อให้แล้วบ่ติด <laughs> ก้นก็ได้ ไล่หนานอยู่ครับ ขนเหียนเหียน ไล่ข้อก็คืออยู่ เอ้าเบิ่งขา แข้งสั้นๆ เอาเอาใส่ถุง ฮะ มาฐาน สายหมัน เมืองกำแพง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่ไอ้น้องคือเก่าแล้วครับ ให้เกียรติเข้ามาชม ช่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ มาโดยตลอด เอาหมานแหละออก ยามแรง ก็ได้ ร้อยไป เทื่อละข้าว มัน เป็นงานครับช่วงนี้ บ่ระแวงดอกครับใบไม้ปลอมก็ได้ ถือกอยู่ แต่ว่าอยากกอ อยากคองอยากคองกับตะไคร่ คองแล้วบ่ออกครับบ่ขาด กับบ่ดีแนวนึง แนวมันดีมันง่ายมันสะดวกสบายมันบ่ได้ยามมื้อเช้าบ่ได้ว่าสิไปหาหักหาใหม่ ก็ตัดถิ่มเบิดละ <laughs> ต่อนกต่อนกทำคลิป ทำคลิปทำคลิป มันติดภาพเดินผ่านอนุญาตเอาเข้ากล้องเด้อ เอาลง YouTube เอา กะ เอา เจ้าลุงรถออกมาฮัดน้ำครับเอามาฝึกน้ำ มัน เถื่อมัน อันนี้พ่อได้เป็นว่าเจ้าข้าวต้มมัดผม ฝากขึ้นเมื่ออำนาจแล้วครับ อุบลอยู่อุบลบ่ได้อยู่อำนาจครับฝากขึ้นเมื่ออำนาจอำนาจ ส่งไปอุบลว่าซั่น ฝากขึ้นเมื่อให้ ถาวร ฝากเมื่อให้เซียว ข้าวต้มมัด เซียวเอาลงไปให้ลุงวู้คือหยังวะ ไปให้ อ้ายไส้ทางบันบัวย่างพูละ ทางอำเภอเมือง ไปเล่น ครับกะสำหรับที่นี่กะขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่อแม่ไอ้น้อง ที่เขามาชมจ่องทองสุขนกเขาใหญ่เมืองแพร่ <laughs> มาหลายครับลูกเล็กลูกเล็ก ฮะ กะขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับ กะ บ่เน้นสาระครับเอา ความบันเทิง เนาะ